เอาสิ สวย execute ไปเลย execute ไปเลย เดี๋ยวเราใกล้บวกแล้ว ช่วยหน่อยช่วยเดี๋ยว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 ช่วย สวยเป็นไงสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เกมไวเช่นเคยกันนะครับผมวันนี้เราสอนเล่นตัวละครอย่างแม็กกันนะครับโอเคเราไปดู skill กันเลยดีกว่ากันนะครับผมไปเลย let's go โอเคกันครับผมเราจะมาดูที่ passive skill ของแม็กกันนะครับ passive skill ของแม็กเนี่ยทุกๆการโจมตีของแม็กเนี่ยจะสร้างความเสียหายจริงต่อวินาทีพร้อมกับทำให้ความสามารถในการฟื้นฟูของอีกฝั่งลดลง 40%เป็นเวลา 3 วิหรือก็คือทุกๆการโจมตีของแม็กเนี่ยจะทำการติดสัญลักษณ์ก็คือสายฟ้าและสายฟ้าเนี่ยมันก็จะทำการทำ damage ต่อเนื่องผมตีนึงนะปึ๊บคุณเห็นรูปสายฟ้าไหมนั่นแหละครับคือ damage สร้างความเสียหายจริงเลยซึ่งมันจะทำความเสียหายทุกๆครั้งที่เราโจมตีถ้าเกิดเราโจมตีไปเรื่อยๆตีมันก็จะมีผลต่อไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่มีวันหมดฮะจนกว่าเราจะหยุดตีนั่นเองใช่แล้วฮะถึงหรือไม่ก็ทำการปล่อยศัตรูนั่นเองนั่นแหละครับคือ passive skill ของแม็กกันนั่นเองนะครับผม skill ที่1ของแม็กนะครับ แม็กจะทำการหมุนตัวและสร้างความเสียหาย 600 หน่วยและทุกครั้งที่โจมตีโดนศัตรูความเร็วของเขาก็จะเพิ่มขึ้น 10% และมากสุดถึง 30% เป็นเวลา 4 วินั่นเองซึ่งถามว่าใช้ยังไงครับก็ง่ายๆฮะเดินเข้าไปแล้วก็ทำการหมุนตัวฮะแค่นั้นเองใช่แล้วฮะและทุกๆ1ตัวเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นทุกๆ 10% แบบความเร็วของเขานะ1ตัว 10% อันนี้ความเร็วประมาณนี้จำให้ดีๆนะจำให้ดีๆนะแต่ถ้าเกิดว่าเราประมาณ2ตัวล่ะ ความเร็วของเขาก็จะ เร็วขึ้นกว่าเดิมแถมนี้เลยนะครับความสามารถของ skill 1ของแม็กนั่นเองซึ่งถามว่าความสามารถดีมันดีมากเพราะว่าถือว่าเป็นแบบว่าสร้างความเสียหายต่อเนื่องไปแล้วก็ทำให้อีกฝั่งนั้นติดช็อตอีกแล้วก็มีเร่งความเร็วให้กับตนเองแบบให้สามารถแบบไล่ตามอีกฝั่งได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเคเราจะมาดูที่ skill ที่2กันนะครับ skill 2ของแม็กนี่ก็คือแม็กจะเข้าหาศัตรูและตีลังกาเข้าไปยังด้านหลังพร้อมกับยึดเป้าหมายไว้ 0.5 วิจากนั้นเขาจะได้รับโล่ป้องกันความเสียหาย 20% เป็นเวลา 3 วิ skill นี้สามารถใช้ซ้ำได้อีกครั้งภายใน 4 วินั่นเองก็ประมาณนี้ ซึ่งตามนี้นะครับ stun 1 stun 2นี่ตามนี้ซึ่งมันก็จะใช้ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับตามนี้เลยก็คือแบบเป็นการแบบสร้างจังหวะให้กับเราแล้วก็ สามารถแบบขัดจังหวะศัตรูได้แบบอีกฝั่งกำลังใช้ skill อยู่แล้วก็แค่ทำการโดดแล้วเราก็สามารถกันสถานะได้แล้วก็โดดอีกรอบนึงนี่เห็นไหมมันสามารถกันสถานะได้อะไรได้ก็ถือว่าความสามารถค่อนข้างดีใช้ได้ดูอยู่นะครับผมโอเคถ้าเกิดผมลิ้นพันก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับโอเคต่อไป skill ultimate ของแม็กกันนะครับ skill ultimate ของแม็กก็คือแม็กจะยิงกระสวยติดตามออกไปและทำให้เพื่อนร่วมทีมมองเห็นตำแหน่ง และขัดขวางการ warp ของศัตรูมองเห็นศัตรูเป็นเวลา 4 วิจากนั้น จากนั้นแม็กเนี่ยสามารถพุ่งไปหาศัตรูที่เราล็อกไว้ และสร้างความเสียหาย 1,200 หน่วย และสามารถ ยกเลิก เราสามารถยกเลิก skill นี้ได้นะ ถ้าเกิดว่าเราแบบว่าไม่อยากบินไปแล้วอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็พร้อมกับผลักศัตรูถ้าเกิดว่าเราทำการพุ่งชนศัตรูนะพร้อมกับผลักศัตรู จากนั้นเขาจะได้รับโล่ป้องกันเป็นเวลา 3 วิ และเพิ่มการต้านทานสถานะ 30 เซนเป็นเวลา 10 วิ พร้อมกับช็อตศัตรูรอบตัว รอบตัว ของเขานั่นเองนะครับ ซึ่งตามนี้เลย เปิด map ฮะ แล้วก็ไป ไปเลย let's go ฮู้ฮู้ปาบเนี่ยเรียบร้อยแล้วเราก็ตาย ตามนี้เลยนะครับผมนี่คือ skill ultimate ของ Max นั่นเองนั่นแหละครับ ถือว่าการเล่นของ Max นี่ถือว่าอะไรที่เล่นง่ายมากเลยนะ ผมบอกไว้ก่อน ถามว่าการ combo เล่นยังไงเหรอ combo ง่ายมากฮะ แถมเราแทบอาจจะไม่ต้อง combo ก็ได้เราก็แค่ทำการลองเชิง แบบลองหาลองดูวิธีแบบ วิธีการกด skill แบบอีกฝั่งกด skill อะไรมาแล้วก็แค่ทำการแบบโต้ตอบศัตรูแบบ อีกฝั่งกด ulti ปุ๊บแล้วก็ทำการ stun อีกทีนึงแบบขัดจังหวะอะไรอย่างนี้แบบ stun นี้นึงอะไรอย่างนี้หรือไม่ต้องการทำการฟาดแล้วเราก็รีบตีรีบตีรีบตีตีตู้นี่นี่นี่อะไรอย่างนี้ประมาณนี้เลย อันนี้คือการ combo ของแม็กซ์ skill ultimate จะเก็บงานก็ได้ หรือไม่ต้องการขัดขวางศัตรูก็ได้ เพราะว่าskill ultimate มันมีผลกับพวก item ด้วยนะ เดี๋ยวผมค่อยมาบอกอีกทีหนึ่งในตอนที่ผมจัด item โอเค งั้นเราไปดู item กันเลยดีกว่านะครับ และนี่คือเซต item ของแม็กที่ผมคิดว่าดีที่สุดแล้วในการปั่นป่วนชาวบ้าน ซึ่งที่จริงมันมีดีกว่านี้แหละแต่ผมเอาแบบนี้จะโอเคกว่าเนาะถ้าเกิดว่าคุณอยากได้สายถึกคุณก็เอาไอ้นี่ไปเลย เอาอันนี้ไปเลยเนาะอือฮึแต่โดยที่ความที่ว่าผมนั้นเป็นพวกเน้นปั่นป่วนเลยก็เลยแบบเอา ออกกายภาพเอาอันนี้จะโอเคกว่า ซึ่งมันก็จะได้แบบพวกลด cooldown แบบลด cooldown แล้วก็ความเร็วในการโจมตี ซึ่งตัวละครแม็กนั้นเป็นตัวละครที่ต้องตีบ่อยๆอะเนาะ แล้วก็รองเท้าเป็นรองเท้าลด cooldown เพื่อแบบว่าจะให้ ulti เร็วขึ้น ส่วนชิ้นที่ 3 เนี่ยจะเป็นเผาไหม้เพราะว่า skill ultimate ของแม็กเนี่ยมันเป็นการเปิด map ใช่ไหม ซึ่งเราจะทำการขัดขวางศัตรูแบบไม่ให้อีกฝั่ง warp เราก็เอาอาชิ้นเนี้ยไปช่วยเสริมสร้าง damage โดยที่แบบว่าเรานะไม่ต้องไปหาของเขา แบบเราล็อกอีกตัวนั้น แต่ว่า item ชิ้นเนี้ยมันทำให้เกิดแบบขัดขวางแบบสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีกอะไรประมาณนี้เนาะใช่และชิ้นที่ 4 ก็จะเป็นดาบแดงเพราะเราทำการพุ่งชนใส่ศัตรูนั่นเองนะครับส่วนชิ้นที่ 5 ก็จะเป็นเกราะสะท้อนแล้วก็ชิ้นที่ 6 จะเป็นชุบตายเกิดนั่นเองนะครับส่วนพลังแฝงก็ตามนี้เลย ส่วนใหญ่จะเป็นพวกโบนัสความเสียหายมากเอ้ยโบนัสแบบได้รับฮิวอะไรพวกนี้ซะมากกว่า แล้วก็อันนี้ก็จะแบบพวกลด ultimate เออไม่ใช่ลด skill ultimate ลง แล้วก็ได้รับเจาะเกราะอะไรพวกนี้ตามนี้เลยครับผม ส่วน rune จะเป็นพวก rune เล่นแบบตีเร็วพลังชีวิตนี่ซะมากกว่านี่ตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็ลด cooldown อะไรพวกนี้ ส่วน skill Challenger ผมเอา execute มาเพราะว่าFlicker ถามว่าโอเคไหมก็โอเคแหละเพราะว่าแม็กถือว่าเป็นตัวละครที่ไอ้นี่ได้ แต่ว่ามันไม่ค่อยสำคัญเพราะว่าแม็กมันมี skill หนีของก็คือ skill 2มันสามารถหนีได้นะ ถ้าเกิดว่าคุณแบบหาช่วงดีๆในการหนีอะไรประมาณนี้มันก็จะแบบสร้างขัดจังหวะอะไรอย่างนี้ได้ แล้วก็สามารถที่จะ ทำให้อีกฝั่งหงุดหงิดหรืออะไรอย่างนี้แบบมารุมกระทืบเราแล้วให้เพื่อนมา gangbang อะไรอย่างนี้เนาะโอเคงั้นเราไปเริ่มเล่นจริงกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคมา เริ่มแรกให้ทุกคนอัพ skill หนึ่งก่อนนะครับเพราะ skill หนึ่งมันเป็น skill ทำมาหากินเลยก็ว่าได้เนาะ ส่วนอีกฝั่งก็จะมีพวกไฮโนเอเลนดอร์ฟอเรติโนดอเรียและคาเฟนี่ ตอนแรกก็กะว่าจะออกของแต่ออกของ damage ก็เดี๋ยวลองดูก่อนก็ได้ น่าจะได้อยู่เนาะ ไม่โดนหรอก เอาจริงดิ เอาสิ สวย เอาดิทุกๆการโจมตีอ่ะเราตี เอาดิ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  เอาดิเราหนีเราหนีสวย โอ้ยตายแล้วตายแล้วมีใครตีไหมไม่มีใครตีเนาะ ตกใจนึกว่าอะไร โจมตีไม่ทันหรอกนอ โอ้โหเฮ้ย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  เอาสิ สวย execute ไปเลย execute ไปเลย ไอ้ไม่หนีหรอก ลากมานี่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 ลาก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  อะไรครับนี่โหย ใครได้วะอ๋อทีมเราได้จะ มาโล่ LE แล้วกันขอโทษด้วยแล้วกันเนื่องจากว่าเราไม่รู้จะเอาอะไรมาและอีกฝั่งมันไม่ค่อยล้างได้เท่าไหร่แฮะ มานี่มาดอเรีย เย่ ปึ๊บ เฮ้ยอย่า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  ปั๊บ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  โอเคแตกหนึ่งสวยพี่สวย แตกสองสวยพี่สวย แตกสาม โอ้ยแม่งเลยทีเดียวเองทีเดียวเองอ้าวแล้วทำไมเลนบนแตกวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อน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 มาตีหน่อยมาตีหน่อย ปึ๊บกันสถานะหน่อยเป็นไงไม่ได้กันเลย อาการหน่อย อ๋อใช่โทษทีมันไม่ได้กันมันลดความเสียหายแค่ 20% เนาะ แต่ลดความเสียหายก็โอเคนะ นี่เรียบอ้าว ขอโทษด้วยเพื่อน เอา warp เลย warp เลย เอเลนดอร์จ๋าพี่มาแล้วจ้าเอเลนดอร์จ๋า เอเลนดอร์จ๋า ปึ๊บ ไม่ตายพี่ไม่ตาย พี่ไม่ตายพี่ไม่ได้ตายง่ายๆนะครับ เพื่อนเคลียร์คลิปหน่อยพอดีเราไม่มีตังค์เราจนเอ้ยเรานั่นแหละจนแหละถูกแล้ว โอ้โหเมื่อกี้มีหอกอะไรมาไม่รู้ที่แน่คือเรากลับบ้านเกิดแป๊บหนึ่งนะ แต่การเอายิงมาก็โอเคนะถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จะเอาอะไรเพราะว่าเราก็เป็นตัวละครที่แลกเลือดอยู่นะถ้าเกิดว่าเราไม่มี ไอ้นี่เนี่ย โอเคเราเอาฮิวมาก็ได้ เพื่อนสวยโอ้ยไม่ตายว่ะแฟดไหมไม่แฟดเนาะโอเค แต่เพื่อนก็แตกฮะเพื่อนห้าวอ่ะเพื่อนห้าวเกิน โอเค เอาสิเอาสิ อ้าวสิไปไหน ไปไหนไปไหน ไปไหน นิดเดียวเองนิดเดียวเองนิดเดียวเองไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอโทษด้วยพอดีผม นัดตัดผมอยู่ ตีป้อมไปสกิลทีนึง ฮิวหน่อยนี่แหละคนมีประโยชน์หน่อยการฮิวอย่างนี้เนี่ย เอ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไหนๆ buff ไหนๆ buff แรงก็เกิดแล้วไหนๆ buff แรงก็เกิดแล้ว ตีหน่อยโอเคเพื่อนเก็บงานไปสวย เทลลี่เอาไหม เอา Abyssal Dragon ไหม มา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 นี่มาตีไปตีไป ออกมาออกมาหน่อยเอ้ยไม่ให้โดน stun หรอก มานี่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  สวย อุ้ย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 น่าสนใจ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 ดีนี่ ปึ๊บ เรียบร้อยกูแตกไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพื่อนเก็บงานไปเพื่อนเก็บงานไปแต่ damage ไม่ไหวก็ออกไปก่อนก็ได้นะเพราะว่าอีกฝั่งก็เยอะเกินไปจริงๆนั่นแหละผมก็เลยไม่น่าเข้าเลยเอาเถอะ เดี๋ยวเราใกล้บวกแล้ว ช่วยหน่อยช่วยเดี๋ยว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 ช่วย สวยเป็นไงเราเก็บงานให้เราเก็บงานให้เราเก็บงานให้เป็นไงดูดีมีสไตล์เป็นไงสวยวิสวย โอ้ยกลับบ้านไม่ต้องกลับหรอกนะ มามามาล่าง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 คนหนึ่งล่างคนหนึ่งล่างคนหนึ่งล่างช่วยล่างหน่อยก็ดี อ๋อแล้วก็การโจมตีของเราเนี่ยมันมีผลกับป้อมด้วยนะผมบอกไว้ก่อนนี่ โอเคป้อมล่างแตกแล้วสวยครับสวย รู้นะว่าตี Dark Slayer รอไปก่อนนะ เอาเลยเอาเลยโอ้โหงามสวยงาม ไหนดูซิอีกประมาณ300กว่าบาทโอ้โห อีกฝั่งตอนนี้ไม่ได้เกิดแล้วเนี่ยเราปั่นป่วนกับทีมเราก็โอเคอยู่นะกับการเจออย่างนี้เนี่ย มานี่มา มานี่มามานี่มามานี่มา นั่นแหละ เอาไง สวย โอ้โหโอ้โห โอ้ย โอ้ตายแล้วตายแล้วโอ้ยไม่น่าเลย ที่จริงเราควรเกาะเฟเรนติโน่นะแต่ทำไมเราไปเกาะคาเฟนี่วะก็นั่นน่ะสิ โอเคนะครับผม อ้าวเอเรนดอร์จ๋า เอเรนดอร์จ๋า ปึ๊บ ฉันไม่ไปหรอกนะ เอาเลยเทลลี่นั่นแหละจัดการเลยจัดการเลยยังไงมาอีกฝั่งมาไม่ทันหรอกอีกฝั่งมาไม่ทันหรอก การลดความลดความเสียหายหน่อยอ้าวไม่มีใครตี มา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  อุ้ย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 ไม่ตายทำไมถึงไม่ตาย อึบ อึบ หน้า อุ้ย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 เอาไงเอาไงเอาไงเอาป่ะเอาป่ะ เอาป่ะไม่มาเนาะไม่มาเนาะ เอาสิ เอาดิแม่แน่แน่แน่อะไรครับอะไรครับอะไรครับ เอ้ยยิงใกล้ๆเราหน่อยยิงใกล้ๆเราหน่อยเราจะได้ฟื้นคืนชีพกันยิงใกล้ๆเราหน่อยสวย ไหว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 โอ้ไหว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  โอ้โหอีกฝั่งก็แรงแรง อ่ะฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อยเฮ้ยแมวแมวแมว เพื่อนอย่าเพิ่งเก็บงานเพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่งเก็บงานเพื่อนโอ้โหเพื่อนกับไออีกฝั่งก็เกือบปลาดอกปลาเกือบดอกโดนนั่นเนี่ย โอ้ยโอ้โหอย่างนั้นเราก็ได้เอ็กซิสมาละฟ้า สวยพี่จอย จัดการโอ้โห แรงอยู่นะแรงอยู่นะ เอาไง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 เอาป่ะเอาป่ะไม่เอาเนาะไม่เอาแหละอย่าเอาเลยอย่าเอาแหละอย่าเอาแหละดีแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยบับลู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 เอาบูไปเอาบูไป เอาบูไปเลยเอาบูไปเลยเอ้ยสวยงาม ฟาดทีนึงไม่อยู่เนาะ แล้วอีกฝั่งตอนนี้เราไม่สามารถจบบ้านได้เพราะอีกฝั่งก็กันบ้านได้ค่อนข้างดีอยู่ แถมมันมากันเยอะขนาดนี้แถมตัวละครเราก็ไม่ได้แบบ damage จ๋าขนาดนั้นด้วยเอ้ยแบบไม่ได้ถึกขนาดนั้นด้วย ถึงเราเข้าไปแล้วก็แบบคงเข้าไปยืนแบบวิสองวิก็คงแตกก่อนดูจากสภาพแล้วอะ มาตรงอะไรเนี่ยมันจะไม่ยอมแพ้อะไรเราบ้าเปล่า เปิด map เลยโอ้โห อินดอจ๋าไม่ไปหรอกไม่บาย ฉันรู้อย่า ก็แค่เคลียร์ creep lane แค่นั้นเอง มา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  มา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  เออรวมตัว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 แกงแบงแกงแกงแกงแบงเออ เอาสิเอาสิทำไมไม่เอาไม่ดับแดงไม่มาสักทีฟะ อย่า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  เอาดิ เอาดิเออเออ พึบสวยสวยพี่หนุ่ยเออเฮ้ยพึบพึบพึบเออพึบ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 เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราแลกเลือดเราแลกเลือดเรายอมเรายอมเราแตกหนึ่งแต่เราได้สอง เออเออเออเพื่อนเก็บงานเพื่อนเก็บงานเออไม่ตีป้อมเลยไม่ตีป้อมเลยตีสิตีป้อมป้อมเออทำไมป้อมไม่ตีปะโถอุตส่าห์แลกให้ขนาดนี้ อุตส่าห์เสียหนึ่งแลกสองเลยนะโอ้โห โอ้ยโอเคได้รางวัลสักทีนอ ให้เพื่อนหมุนไปให้เพื่อนหมุนไปเออให้เพื่อนหมุนไปเออนั่นแหละไม่รู้เกลือเกลือ เว้ยไม่เกลือเว้ยไม่เกลือไม่เกลือแต่ได้ แจ๋วแต่เราอยากได้สีเหลืองอะดิเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราได้ skin เราได้ skin แล้วเออสวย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  โอเคโอเค โอเคเรียบร้อยนะครับนี่คือฝีมือการเล่นของผมนั่นเองนะครับและนี่คือเซต item ตามนี้โอ้โทษที กดไลค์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  โอเคและนี่คือฝีมือการเล่นของผมตามนี้เองนะครับผมสำหรับใครที่อยากลองเล่นก็สามารถไปลองเล่นได้แต่ผมแนะนำให้คุณไปลองเล่นในโหมดธรรมดาก่อนเพราะเนื่องจากว่าตัวละครแม็กนั้นต้องใช้ฝีมือในระดับหนึ่งเพราะว่า มันต้องเข้าไปประชิดอีกฝั่งอะแล้วหลังๆมาตัวละครหลังๆมามันค่อนข้าง damage ค่อนข้างแรงก็เลยคิดว่า พยายามที่จะลองเล่นตัวละครแม็กให้ดีก่อนเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่แบบเน้นแลกอะเออเน้นแลกแบบต้องเอาตัวเข้าเหมือนอ่ะเป็นตัวขาตายอ่ะเอาง่ายๆเลยเออเป็นตัวขาตายเลยก็ว่าได้มันเป็นตัวหนีก็ได้แต่ก็ต้องเก็บ ulti ไปแบบไปตีอีกฝั่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะนี่คือ item ตามนี้เลยโอ้โหแทบไม่ได้ใช้เลยนี่หว่า เอาเถอะนี่ก็ของดีแล้วกันเนาะนี่ตามนี้ไปดูเอาเอง โอเค ตามนั้นครับโอเคใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย